ทักทายพี่น้องครับ โอ้ เริ่มแล้ว
เอ้า สาว
<laughs>
สาวแคทก็มาครับงานนี้ ครับพี่น้องเลย ขับกันไหนครับ ขับม้าขาวอ่ะ
ไม่รู้ น้องนนท์จะขับคันนี้
มาใครครับ
มาคนเดียว
มาคนเดียว
เดี๋ยวบอยรับมา
ฮะ
เดี๋ยวบอยมารับ
ไปรับอยู่ไหน
อยู่ปั๊ม
ทำไมจอดไว้ที่นั่นเหรอ อ่ะ เดี๋ยวไปดู เขาใส่ พระเอกเรา
ก็ไปดูใส่ลูกรังก่อนครับ พระเอกเมืองช้างครับ ออกจากอู่อีสานใต้รับแต่ง โอ้ อันนี้เป็น Mark II ในตำนาน แต่บุ้งกี๋แน่นดี สุดยอด บุ้งกี๋น่าจะเป็นของ ดูการใส่ก่อน แบกไปเลย เต็มกล่องไปเลย เอาให้มันถึงจ็อกกี้ไปเลย <laughs> โอ้ ถ้าไม่ใช่รถตัวเองเนี่ยบอกเขาใส่เยอะครับ เอา เต็ม เต็มไหมเนี่ย ยังไม่เต็ม เอา เปิดไฟแล้ว ขนส่งไม่อยู่ เปิดเลยเต็มที่ครับ เอา ระวังจ็อกกี้เด้อ
นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ่าเอกครับอุบลดัมซิ่งโอ้โห
สวัสดีครับผมครับ
นี่ครับเคยได้ยินเด็กฉายาครับเขาบอกว่าไหลลื่นเหมือนปลาไหลเลย
แน่
ใช่ คำพูดคำจาครับไหลลื่นเหมือนปลาไหลเลยครับ
<laughs> วันนี้เดินทางมาทางโทรหนึ่งก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเพิ่งมานะครับ
อ๋อได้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 ครับได้ครับ
เพิ่งเคยขึ้นมานะนี่
เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมครับ
เพิ่งมาครั้งแรกที่โทรหนึ่งครับ นี่มาอยู่กับเจ้าถิ่นครับอยู่มาอยู่กับเสียตินครับ
ต้อนรับครับยินดีต้อนรับ
ครับ
เอา รถรอ กลางค่าย เดี๋ยวในข้างหลังเดี๋ยว
โอ้ เอาให้เต็มเลยวะ
กลางค่าย อีสานใต้หนองแสงนะ เสียอันนะครับ วัยรุ่น ถือได้ว่า เป็นปู่ที่ตั้งแต่อายุน้อยมากนะครับ ได้มาถึงวันนี้ก็ เปิดอู่ขึ้นมา แอบได้
โอ้
สวยงามนะครับ แต่ละคันที่มาก็เปิดตัวกันนะครับ
เอา เต็มแล้วเรียบร้อยครับโอ้
อู้เหลาจัดเต็มเลยเหรอ
มันจะ
โอ้
<laughs> โอ้
เหลาจัดเต็มเลยไหม
มันจะไม่หล่นวะ โอ้ เขาบอกว่าควันเยอะๆเนี่ยมันจะแรงครับเขาบอกว่าควันเยอะๆจะแรงแต่ว่าอย่าเป็นควันขาวนะ โอ้
แรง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  โอ้ภูเขาครับ
เยอะเกิน
เราน้อยใส่ยังไงเนี่ย
โอ้โห
ว่ะ
อยากหา
พ่อขับ ยังไม่ได้ใส่นะครับ
อันนี้ก็ต้องทำการเช็ดครับ
โอ้พอแล้วเงาแล้ว
เอา
โอ้ดูอ่ะ
เช็ดเองเหรอ
ดูอ่ะ ดูแต่รถที่สวยเนาะ
สวยไว้ก่อนนะ
โอ้โห เอาเช็ดเช็ดเช็ด ยับ
จัดครับ ฮะ ใช่ปูน
รองอะไร ไม้รองแหนบจะไม่มีเลยนี่ไอ้ไม้รองดำเนี่ย
ดูพี่วุฒิกำลังทำการเช็ดครับ จะออกแล้ว แต่ว่ารถต้องสวยไว้ก่อน
พี่วุฒิ
ฮะ
เสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ใช่ไหม
ได้
โอ้เป็นคอนเซปต์ของทีมงานรถดำทุกท่านนะครับ เสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้นะครับ
โอ้ยไม่ได้ล้างเลยดีกว่า
ทำยัง
เล่นอีกแล้ว เล่นอีกแล้ว พระเอกเรา
เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน 5,000
<laughs> พี่วุฒิบอกว่าต้องไปเติมน้ำมันอัดเขาเต็มถังไปเลยพี่ อัดเต็มถังไปเลย
รายการครับ
เลี้ยงโหดจริงๆเลย
เอาไปเหยียบใหม่
ดูไปแล้ว ฮะ
เห็นกล้องแล้วหลบเลยเนี่ย เห็นกล้องหลบตลอดเลย
ตอนนี้เตรียมครับ
หลบมุมกล้อง
จะออกแล้วเรียบร้อย ใส่ดินใส่หินเรียบร้อยครับใส่ลูกรังเรียบร้อยนะครับ โอ้ โหดแท้ มาเขาครับ คันนี้จะขายไปไหนนะ
เรื่องทีครับ
เมืองที
โอ้ หลุดแล้ว
เขามาเอาตอนไหนครับ
ครับ ว่าเดือนหน้าครับ
เดือนหน้า ไปแล้วนะครับ ขายไปแล้วคันนี้ เอาเดี๋ยวไปเจอกันตอนตั้งขบวนครับ ก่อนจะไปทางนี้ก็สนุกแล้ว <laughs> ก่อนจะไปครับ อาการเริ่มดีแล้วตั้งแต่เช้าเอา มาฟังทางนี้นะครับก็ เตรียมตัวนะครับ เมื่อเช้าป๋าชาติก็มาแป๊บหนึ่ง
รอๆทั้งนั้น
มาไม่ทันนะ
เสียดายไม่เอารถขายกับข้าวมาครับ
ไปไหนไม่รู้ ก็หลายๆคันก็เริ่มตั้งขบวน ลืมดู ทำไว้ทำไมนี่ โอ้ มันเป็นตัวครอบล้อมันขาดออก นึกว่าทำไว้ทำไม <laughs> อ๋อนี่ครับตั้งขบวนเรียบร้อยแต่ว่าคันนี้เนี่ยผมว่า น่าจะนะ ใส่เยอะขนาดนี้ไม่กลัวมันหล่นวะนี่ อัดได้เต็มที่เลย โอ้ ใส่เยอะ
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวครับอาจารย์
นาว น้องใหม่ตามมาตอนนี้เลย ใครขับกันนู่นล่ะ
ไหน
นู่นล่ะ
พ่อครับดาวปูน
นะ
ครับ
ตามไม่ได้เดี๋ยวไป
เอาไปนี่ก่อน
เอาขบวนจะเริ่มแล้วครับ ไปตั้งขบวนแล้วนะครับคันนี้เจ้าซุปเปอร์เกตก็เอารถไถขึ้นนะ เรียบร้อย อันนี้ก็เช็ดอย่างเดียวเลย <laughs> เอา เตรียมตัวครับเริ่มขบวนนะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่นู่นครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามพี่น้อง พี่ขับเองมาครับคันนี้ ขับเองบ่ อันนี้ก็เป็น นนท์ขับนะครับ อันนี้ไม่รู้ใครขับ แล้วก็ต่อกันมีแต่คันสวยๆหล่อๆครับ มีแต่คันงามๆครับพี่น้อง สำหรับ ฝั่งทางด่านโทหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเริ่ม ว้า ลั่นยัก ไปแล้ว มะนาวไปก่อน โอ้ โหจัดเอา ดูม้าขาวก่อน หอนเป็นหอนเสียงโหดครับ โหดเป็นโหดเอา